8 ปีกับการ on tour เข้ารั้วสถาบัน เปิดเทอมนี้ พี่อ้อย พี่ฉอดเดินหน้าไปหาวัยรุ่น มาม่า OK presents พี่อ้อยพี่ฉอด on tour สนุกกันทั้งวัน ลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านตลอดงาน Change Artist มาโชว์เรียกเสียงกรี๊ดลั่นสถาบัน พร้อมคุยแบ่งปันทุกเรื่องราวชีวิตกับพี่อ้อยพี่ฉอด
มีเพื่อนอยู่กับผู้ชายในกลุ่ม3คนทั้ง3คนชอบเพื่อนเพื่อนอยากรู้ว่าควรทำยังไงดีคะ
อย่าเล่นกับความรู้สึกของใคร เพราะทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็น
ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อะค่ะ เขาจะชอบพูดตัดความมั่นใจเราควบคุมเราทุกอย่าง หนูควรทำยังไงดีคะ
ถ้าเรายังเลือกคนแบบนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความ toxic แบบนี้ไม่มีใครตายเพราะขาดใครแต่หนูอยู่ใกล้กับความสัมพันธ์แบบนี้หนูอาจตายได้มากกว่า
ความสุขแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นตลอดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนี้ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตน้องๆก็เปลี่ยน